รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่นี่ทำแล้วกำไรก็คือต้องเป็นความสุขทั้งความสุขของคนอ้ยู่แล้วก็ความสุขของลูกค้าที่มาเยือนค่ะ
โอ โอ้โห
ถ้าหากเด็กๆมาก็สามารถพาลูกๆมาเล่นทรายได้อยู่ริมคลองแม่ก็นั่งกินข้าวไปลูกก็นั่งเล่นอยู่ใกล้ๆ
พี่บอตายก็มา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง ทุกคนคะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเก็บเกี่ยวกำไรแห่งความสุขกันค่ะ มีสถานที่ที่หนึ่งนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเนี่ยเขามีความฝันอยากทำการเกษตรควบคู่การทำงานประจำไปด้วย แล้วก็ยังอายุไม่เยอะด้วยนะทุกคน แล้วที่สำคัญนะคะ ที่นี่เนี่ยสามารถสร้างความสุขให้กับเขาได้ ให้กับครอบครัว ให้กับชุมชนรวมไปถึงทุกคนที่มาที่นี่ด้วย ที่นี่คือบ้านสวนกำไรสุขนั่นเองค่ะ ด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามเขาเข้าไปกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห ก่อนอื่นเลยบอกเลยว่าเจ้าของที่นี่สวยมากเลยน้องแป้งนั่นเองเนาะ
ค่ะ ที่นี่ชื่อว่าบ้านสวนกำไรสุขค่ะ ตามบ้านเลยคือ
อืม
ที่นี่ทำแล้วกำไรก็คือต้องเป็นความสุขทั้งความสุขของคนอ้ยู่แล้วก็ความสุขของลูกค้าที่มาเยือนค่ะ
โอ โอ้โห นี่แค่ที่มาของชื่อก็คือถือว่ามีความหมายที่ดีแล้วอะเนาะ
ก็คือได้กลับมาทำความฝันสานฝันก็ทำเป็นร้านกาแฟร้านอาหารให้คุณแม่
อืม
ปกติคุณแม่ต้องต้องออกไปขายข้าวอยู่ที่ตลาดค่ะมันก็ไกลจากตรงนี้จะต้องตื่นเช้ามาก
อืม อ่า
ปัจจุบันก็เลยให้คุณแม่นะขายข้าวอยู่ที่นี่ไม่ต้องไปไหน ให้ลูกค้าเข้ามาหาที่นี่แทน
โอ้ ดีจัง แล้วในพื้นที่ที่นี่ของเราบ้านสวนกำไรสุขมีอะไรบ้างอะคะ
บ้านสวนกำไรสุขค่ะ ก็จะมีอาหารที่คุณแม่ทำเองค่ะ มีเครื่องดื่มที่ลูกๆทำค่ะ แล้วก็จะมีผักสวนครัวลูกค้ามาทานอาหารที่นี่ก็จะได้ทานผักที่ปลอดสารทุกต้นปลูกด้วยใจค่ะ
อืม ว้า ว
แล้วก็จะมีไข่ ไข่จะมีทั้งไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่ค่ะ
โอ้เดี๋ยววันนี้นะคะขออนุญาตเดินทัวร์ให้ทั่วเลยนอกจากในโซนของคาเฟ่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวอาจจะให้น้องแป้งพาไปดูรอบๆตรงนี้ด้วยเราไปเริ่มจากตรงไหนยังไงก่อนดีน้องแป้ง
ได้เลยเดี๋ยวไปเล้าไก่กันหน่อยนะ
อ่าโอเคไปดูกันค่ะทุกคน
ได้เลยค่ะ
โอ้โหบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยแล้วดูใหญ่มากเลยนะน้องแป้งกว้างมากกี่ไร่คะเนี่ย
<laughs> ที่ทั้งหมดแบ่งเป็น ยี่สิบห้า แต่ว่าแปลงข้างในเนี่ยประมาณ
โอ้
สิบสาม ไร่ แล้วก็จะแบ่งของแปลงข้างนอก อันนี้จะให้คนเช่า แต่ที่บริหาร manage จริงๆ
อืม
ก็จะมีประมาณแปลงที่เป็นผักพวกนี้ค่ะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่แพรจะเห็นว่าจะมีเป็นพวกมะม่วง
อ่า
มะม่วงความจริงแล้วมันเป็นของขึ้นชื่อที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
อืม
มันจะมีทั้งดินเหนียวดินทราย
อ่า
และมะม่วงที่นี่เขาจะมีสามน้ำ น้ำจืด น้ำกร่อย น้ำเค็ม ทำให้มะม่วงรสชาติดี
ฮะ
เราเดินตามคุณพ่อมาตั้งแต่เด็กๆ เดินตามคุณแม่เข้าสวน
อ๋
อยากเป็นเกษตรกรตั้งแต่แรกเลยอยากเป็นแบบอยากเป็นมาก
เหรอ
แล้วคราวนี้พอเวลาจะไปเรียนนะคะ ขอเรียนอะไรที่มันเกี่ยวกับเกษตรได้ไหม
อาๆๆ
ปรากฏว่าก็ไม่ได้ แม่บอกว่าเป็นเกษตรแล้วรู้สึกแบบ
มันเหนื่อยเนาะอืม
มันเหนื่อย แล้วก็รายได้ รายได้อาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ก็กลับมาที่บ้านอยู่ทุกอาทิตย์
อืม อืมอืม
แล้วก็เริ่มปลูกต้นไม้ตั้งแต่ต้นเล็กๆต้นเล็กๆ แล้วก็เน้นวิธีการไปขอที่ศูนย์เพาะชำ
อืมอืมอันนี้คือเล้าไก่ของเราที่เราเลี้ยงเอาไว้
ใช
เลี้ยงไว้สำห่รับเอาไข่เหรอน้องแป้ง
เลี้ยงไว้สำหรับเอาไข่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอยากให้เด็กๆอ่ะที่ที่เราเลี้ยงมาเมื่อก่อนเมื่อก่อนหนูก็เลี้ยงเลี้ยงไก่ตอนที่หนูยังเที่ยวไปเที่ยวกลับตอนสมัยเรียนอยู่นะคะ เลี้ยงไก่แล้วเหมือนก็มีตัวเงินตัวทองเข้ามากินเขา
อ๋อ
มีหมาฝนตกไก่เปียกรู้สึกแบบไม่สบายใจก็เลยพอปลูกบ้านใหม่แล้วก็อยากให้เขามีบ้านที่ดีด้วยค่ะ
อา
ก็เลยออกแบบจากประสบการณ์ที่เราเคยเลี้ยง ลมจะเข้าทางไหนแดดจะมายังไง
อืม โอ้โฮ
แล้วก็ที่สำคัญต้องป้องกันตัวเงินตัวทองได้ด้วย
อ๋อ
แล้วที่นี่พี่พี่สังเกตว่าจะไม่มีกลิ่น เพราะว่าเราจะใช้ระบบที่ว่าเด็กๆอะตอนนอนเขาจะอยู่ในแกลบฝั่งนู้น
ค่ะ อ๋อ
เสร็จแล้วพอตอนเขากินอาหารค่ะเราจะมาไว้ตรงลูกกรงเขาจิกตกเสร็จปุ๊บปลาดุกกินต่อ
อา อะฮะ
พอเขามีขี้ลงมาเสร็จปุ๊บปลาดุกกินต่อเนี่ยค่ะ
อืมอือๆๆๆ
มันทำให้คุณแม่ไม่ต้องมาทำความสะอาดเล้าบ่อย
อ๋อ
มันสามารถลดต้นทุนได้ทำเนี่ยเราเริ่มจากโครงสร้างก่อนเสร็จแล้วไอ้พวกเนี่ยจะมาออกแบบทีหลัง
โอ้โฮ อา เราก็ถือว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆสวยๆคนหนึ่งนี่ทำไมเราถึงมาแบกปูนก่ออิฐเองล่ะคะ
<laughs> รู้สึกว่าอยากประหยัด
อืม
อันไหนทำได้ อันไหนหยิบจับได้ทำเลย อันไหนไม่ต้องจ้างก็ทำเอง คือพอได้เริ่มก่อไป พี่ช่างก็ค่อยๆจับมือสอนว่ามันต้องทำแบบนี้นะเขาก็ไปทำมุมอื่น
อาๆ
ไอเราก็นั่งทำมุมนี้
อาๆๆ
กลับไปบ้านรู้สึกโอ้ยปวดหลังมากเลย แต่รู้สึกว่ามันมีความสุขมากที่ได้ก่อพอเสร็จปุ๊บ
<chuckles> เออ
เฮ้ยมันเป็นรูปเป็นร่าง แม่ยังชมเลยนะ แม่บอกว่า เออ ไม่น่าเชื่อว่าทำได้ แต่ก็ทำได้เพราะมันเห็นว่าเราสามารถทำเองได้
เออ
ความจริงข้างในอ่ะคือที่พักของเขา อันนี้จะให้เด็กๆอ่ะเข้าในช่วงเวลาตอนเย็น เพื่อที่เวลาเขานอนเขาจะหลับแบบสบายใจ
อ๋อ
จะไม่มีหมาหรือว่าตัวเงินตัวทองมารบกวน
อืม
แต่พอตอนเช้าเสร็จปุ๊บเราจะเปิดปุ๊บเขาก็จะวิ่งออกไป
อา
วิ่งออกไปเขาจะไปหาอาหารเล่นน้ำกันตามสบาย เดี๋ยวจะให้พี่แพรวดูภายหลังว่าไข่ที่เนี่ยฟองใหญ่แล้วตอกมาคือแดงแป๊ด เด็กๆเขามีความสุขเขาได้กินอาหารถึงเขาได้เล่นน้ำ
ว้าว เออ อืม
เป็ดนะคะเวลาที่เขาไข่เนี่ยเขาจะไข่ตอนเช้ามืด เสร็จแล้วเขาก็ไข่เสร็จปุ๊บเขาก็อยากไปเล่นน้ำ
อือฮึ
เขาจะไปไซส์ขนของตัวเอง
อ๋อ แล้วทำไมน้องแป้งเรียกเอ่อน้องๆเหล่านี้ทั้งน้องเป็ดน้องไก่ว่าเด็กๆอะคะ
หนูมองแบบเขาเนี่ยเป็นเหมือนลูกเลยนะ หนูเลี้ยงแล้วเรารู้สึกว่าเรารักเขา
อะฮะ
เขาเป็นเหมือนตู้กับข้าวให้บ้านเราอะค่ะ พอเลี้ยงสี่ตัวก็ค่อยๆขยายขยาย
อืม
เขาเป็นหนึ่งในครอบครัว
อืม
เขาเป็นหนึ่งในคนที่ให้อาหารด้วยแบบ
อืม
เหมือนที่นี่มันเป็นคลังตู้กับข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแต่ตอนนี้คือมีมีมากกว่าสี่ตัวเยอะเลยนะคะ
เยอะเลย
รวมๆแล้วนี่น่าจะทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งห่านนี่ประมาณกี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้เยอะมากค่ะ
ใช่ไหม
อย่างเป็ดอย่างเดียวก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ ตัวแล้ว
ว้าว
ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้โฮลูกๆเยอะเลยนะคะ <chuckles> มาเรามาเก็บไข่เป็ดกันดีกว่า
<laughs> ได้เลย
โอ้เยี่ยมเลยนี่ค่ะทุกคนได้เยอะมากเลยดูสินี่คือเป็ดอย่างเดียวนะคะยังไม่รวมไก่นะคะ
ได้เลยเดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะพาไปเก็บไข่ไก่กันค่ะ
<laughs> โอเค
ไก่ที่นี่ค่ะในในราวนี้จะมี สองพัน ค่ะ อันแรกจะเป็นซัสเซ็กจะเป็นไก่สายพันธุ์อังกฤษตัวเป็นสีขาว
อ๋อ
ไข่ของเขาก็จะเป็นสีขาวๆส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นไก่บาพรีมันล็อกค่ะพรีมันล็อกไก่เขาจะเป็นเหมือนสีน้ำตาลนิดๆแต่ว่าจะไม่ใช่ไข่เหมือนที่เราเห็น
อ๋อ ว้าว อือหืออือหือ อืม
ในตามร้านสะดวกซื้อที่เป็นสีเข้มๆนะอันนั้นเป็นเป็นไก่ไฮบริดแต่อันนี้จะไม่ใช่ค่ะ
อ่ะฮะ
อันนี้จะเป็นต้นตำรับของนี่เขาไข่ไป่แล้ว
อ๋อ อุ้ยนี ขาเก็บหน่อยนะอุ้ยอันนี้น้องเริ่มมีรอย
ใช่ เพราะว่าน้องทับกันเมื่อกี้นี้
เออ
นอนทับนี่ค่ะ
อุ้ยนี่นี่นี่อันนี้ฟองจิ๋วมากเลยน่ารักมากเลยทุกคน
<laughs>
ได้มาแล้ว
สีอันนี้จะเป็นสีของไก่ไข่ซัสเซ็กค่ะอันนี้ของบาพรีมันล็อกค่ะ
อ๋อ อ๋อสีเขาจะไม่เหมือนกัน
ใช่
ฟองเขาจะไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่ ประมาณนี้เลยค่ะอ่า
อืม
เชิญเลยค่ะ
ว้าวนี่คือน้องซิลกี้
ซิลกี้กับโปแลนด์ค่ะ
อู้ อันไหนคือโปแลนด์เหรอคะ
โปแลนด์จะเป็นขนขนที่มันจะเรียบๆหน่อยอย่างเงี้ยตัวสีน้ำตาลตัวนี้ซิลกี้ขนก็จะฟูๆหน่อย
อ่า
สังเกตดีๆไก่ทั่วไปมีนิ้วกี่นิ้ว เคยสังเคยนับไหมคะ
ไก่ทั่วไปอุ้ยไม่เคยนับอ่ะ
ไก่ซิลกี้มีนิ้วห้านิ้วค่ะ
หรอแล้วทั่วไปล่ะคะ
สี่นิ้วนี่ประมาณแต่นี้มีห้านิ้วเห็นไหมคะ
แต่ซิลกี้นิ้วจะเยอะกว่าเพื่อน
ใช่ใช่ใช่นิ้วเขาจะเยอะค่ะ
โอ้
ถ้าหากเด็กๆมาก็สามารถพาลูกๆมาเล่นทรายได้อยู่ริมคลอง
พี่บาตาย
แม่ก็นั่งกินข้าวไป ลูกก็นั่งเล่นอยู่ใกล้ๆ
คนรุ่นใหม่ทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดจริง ๆ เห็นได้จากโครงการ Green University ทิ้งเทิร์นให้โลกจำ Up Well สาม ที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะเป็นโครงการความร่วมมือที่สำคัญระหว่าง จี ซี และ เอ ไอ เอส ร่วมกันปลูกฝังคนรุ่นใหม่ในรั้วมหาวิทยาลัย ให้เกิดการตระหนักรู้ถึงคุณค่าของการใช้ทรัพยากร อย่างรู้คุณค่าด้วยการแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง และมุ่งสร้างเครือข่ายมหาวิทยาลัยสีเขียวไปด้วยกันสำหรับในปีนี้โครงการก้าวสู่ปีที่ สาม ต่อยอดความร่วมมือกับ ห้าสิบ มหาวิทยาลัยปลุกพลังคนรุ่นใหม่ผ่าน สาม ภารกิจหลักที่ท้าทาย ซึ่งภารกิจแรกคือการแข่งขันเก็บขยะอิเล็กทรอนิกส์และขยะพลาสติกทั่วประเทศ ชิงเงินสนับสนุน สามหมื่น บาท โดยมหาวิทยาลัยที่ได้รับรางวัลที่ หนึ่ง ได้แก่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต สำหรับภารกิจที่ สอง คือการประกวดคลิป TikTok Green Creator เพื่อรณรงค์การทิ้งอย่างถูกวิธี ชิงทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้รับรางวัลที่ หนึ่ง และภารกิจที่ สาม Waste to Wealth Business Model Pitching Contest เวทีนำเสนอไอเดียธุรกิจสร้างสรรค์จากขยะ ชิงทุนการศึกษาสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท โดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้รับรางวัลที่ หนึ่ง จากความสำเร็จของโครงการ Green University ทิ้งเทรนให้โลกจำ Up Well สาม มีมหาวิทยาลัยเข้าร่วมโครงการกว่า ห้าสิบ มหาวิทยาลัยทั่วประเทศ สามารถรวบรวมขยะอิเล็กทรอนิกส์และขยะขวดพลาสติกที่ใช้แล้วได้กว่าหนึ่งล้านหกแสนชิ้น ซึ่งช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้กว่า สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หรือเท่ากับการปลูกต้นไม้กว่า สามพันสองร้อย ต้น ตัวเลขเหล่านี้แสดงถึงพลังของการลงมือจริงของคนรุ่นใหม่ ที่กล้าเปลี่ยนวิธีคิดและเปลี่ยนโลกในแบบของตัวเอง
จี ซี เองอ่ะต้องการที่จะผลักดันศักยภาพของคนรุ่นใหม่นะครับ ที่มาช่วยเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิด แล้วก็ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม ซึ่งคนรุ่นใหม่เองเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่คนที่มีแนวคิดนะฮะแต่ว่าเขาทำจริง การนำแนวคิด Circular Economy มาปรับใช้ ในปีที่สามเนี่ยนะครับเราได้ขยายความร่วมมือไปสู่ ห้าสิบ มหาวิทยาลัยนะครับ เพื่อให้น้องๆเนี่ยนิสิตนักศึกษาได้แสดงความคิด แสดงพลังนะครับ ความคิดสร้างสรรค์กันอย่างเต็มที่เพื่อ up level ความคิดนะครับ เปลี่ยนขยะให้เป็นคุณค่า และร่วมสร้างโลกที่ดีขึ้นไปด้วยกันตั้งแต่ในรั้วมหาวิทยาลัยครับ
เอ เอส เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ เราเนี่ยเดินหน้าสร้าง awareness ทำให้น้องๆ แล้วก็ชุมชนเนี่ยได้รับรู้รับทราบว่าเขาจะแยกขยะพลาสติกยังไง แยกขยะ e-waste ยังไง และพอแยกแล้วเนี่ยนำมาทิ้งกับโครงการของเราค่ะ น้องๆ ในสมัยนี้นะคะ เขาเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีมาก ทุกคนสามารถบอกเล่าเรื่องราวที่น้องๆเนี่ยเข้าใจ สื่อสารออกมาในวิถีของน้องๆ ในภาษาของเขาค่ะ แล้วก็สื่อสารกับกลุ่มคนที่เป็นเจนของเขาเอง สิ่งนี้แหละค่ะ เรียกว่าเป็นศักยภาพที่มีพลังมหาศาลเลยนะคะ
ค่ะรู้สึกดีมากๆเลยที่มีทั้งผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เขาเห็นถึงว่าไอเดียของพวกเราเนี่ยไม่ใช่ไอเดียที่เพ้อฝัน แต่เป็นไอเดียที่สามารถทำได้จริง แล้วก็อยากขอบคุณทั้งสองหน่วยงานนี้นะคะ ที่สร้างพื้นที่ที่จะขับเคลื่อนพลังของสิ่งแวดล้อม
Green University ทิ้ง Turn ให้โลกจำ Up Level สาม ถือเป็นอีกหนึ่งเวทีนอกห้องเรียนที่สร้างพลังบวกในการจัดการขยะ คุณเองก็สามารถมีส่วนร่วมห่วงใยสิ่งแวดล้อมได้เช่นกัน เพียงแยกขยะก่อนทิ้ง เพื่อทิ้ง Turn ให้โลกจำ สร้างความแตกต่างอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ
โอ้นี่คือมาอีกมุมหนึ่งแล้วของบ้านสวนกำไรสุขนะคะโอ้ยฝั่งนี้ก็ชิลนะ ริมคลองแล้วก็มีแบบว่าต้นไม้เยอะๆเลย
เราออกแบบให้ตรงนี้ค่ะเป็นสนามเราอยากให้เด็กๆที่มาบ้านสวนตอนเย็นๆเข้ามาวิ่งเล่นกันขึ้นเนินแล้วก็จะมีผู้ใหญ่นั่งวาดรูปความจริงที่นี่มีมีแบบเพ้นภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ว้า
นั่งปูเสื่อเพ้นภาพแล้วก็อันนี้จะเป็นแปลงผักของคุณแม่ค่ะ
ว โอ
แปลงผักตรงนี้คือเก็บไปให้ลูกค้าได้ทานเดี๋ยวพี่แพรวจะได้ทานค่ะเป็น
้ ค่ะ อืม
เมนูที่ทำจากผักสวนครัวใช้หมดเลยทั้งหมดเลยพอเราออกจากสวนมาใช่ไหมคะลูกค้าก็สามารถมานั่งในโซนนี้ได้ความจริงหนูอยากให้ทุกคนได้สัมผัสถึงธรรมชาติเนาะจะมีโซนที่แบบปูเสื่อแบบนี้ด้วย
จ้ะ ค่ะ เออ โอ้โฮอันนี้ชิลมากเลยอะเป็นฟีลแบบปิกนิกมากเลย
นั่งอยู่ริม ใต้ต้นไม้ถ้าหากเด็กๆมาก็ก็สามารถพาลูกๆมาเล่นทรายได้อยู่ริมคลองแม่ก็นั่งกินข้าวไปลูกก็นั่งเล่นอยู่ใกล้ๆต้นนี้ค่ะต้นนี้เป็นต้นว่าค่ะ
มีบ่อทรายด้วย อา ต้นหว้าเหรอ
หลายๆต้นที่เห็นนะมีซื้อมาต้นละสามบาทส่วนอันนี้ขอมาฟรีจากศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะอยู่ใกล้ๆอย่างต้นนี้ที่เราตัดสินใจปลูกเขาตรงเนี้ยค่ะหนึ่งคือแม่ชอบลูกว่ามันจะออกเป็นแค่ปีเดียวมันมีนกสารพัดชนิดที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะมันมาเกาะลุมกินที่เนี่ยแล้วเสียงถ้าหากตอนช่วงที่ลูกว่าออกลูกอะค่ะเสียงนกมันเพราะมาก
ฮะ เออ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เขาอยู่กับเราริมคลองแล้วเขาแตกกิ่งก้านสาขาให้ร่มกับลูกค้าด้วย
ค่ะ ที่บอกว่าเรื่องของการปลูกผักต่างๆ คุณแม่เก็บผลผลิตต่างๆ ไปทำอาหารคราวนี้อยากเห็นแล้วว่าหน้าตาเมนูเป็นยังไง แล้วก็จะมีเมนูอะไรที่เรียกได้ว่าเป็น signature ขึ้นชื่อของที่นี่บ้าง เดี๋ยวเรากลับเข้าไปที่คาเฟ่กันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปดูกันค่ะ โอ้โห หน้าตาดีทุกจานเลยค่ะ ตอนนี้น้องแป้งก็ได้เตรียมเมนูต่างๆนะคะ มาเสิร์ฟเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และถ้าเกิดทุกคนสงสัยว่าน้องไปไหนอยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้าเข้ามาที่คาเฟ่เยอะมาก น้องก็ไปต้อนรับลูกค้าไปดูแลลูกค้าอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไร เพราะว่าน้องแป้งได้บอก story ต่างๆเอาไว้หมดแล้ว เริ่มต้นจากเมนูตรงหน้านี้ก่อนเลยทุกคน ในนี้คือไข่พะโล้ค่ะน้องแป้งบอกว่าเมนูนี้เนี่ยคุณแม่ทำให้ทานตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็เป็นความทรงจำแบบตอนเยาว์วัยเนาะเขาเสิร์ฟมาคู่กับไข่เค็มด้วยนะคะ หน้าตาดีมากเลยเมนูโปรดของน้องแป้งเลย ส่วนเมนูต่อไปค่ะทางด้านนี้ อันนี้เป็นไก่อบโอ่งแล้วก็หมูอบโอ่งด้วย น้องแป้งบอกว่าสำหรับเมนูอบโอ่งทั้งหลายเนี่ยคุณแม่อบอยู่ในโอ่งจริงๆเลยนะโอ่งใหญ่ๆเลยอยู่ในครัวนี้เลยนะคะหืมคุณแม่นี่น่าจะทำอาหารอร่อยมากๆเลยทีเดียวยังไม่หมดค่ะ นี่อยากจะทุกคนดูเมนูต่อไป อันนี้คือข้าวผัดน้ำพริกปลาทู เห็นไหมคะว่ามีผักเยอะมากๆ นี่ก็เป็นผลผลิตที่ได้จากผักสวนครัวที่คุณแม่ปลูกเอาไว้นั่นเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเมนูอันนี้นี่ ขนมจีนน้ำยาปลาช่อนค่ะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้คลองเนาะ แล้วก็จะมีปลาเยอะมาก คุณแม่ก็เลยเอาเนี่ยแหละค่ะวัตถุดิบที่ได้จากบริเวณใกล้เคียงตรงนี้นะคะ มาทำเป็นเมนูต่างๆ แต่ละจานเนี่ยจะมีทั้งไข่เค็ม และก็ไข่ต้มด้วย เป็นไข่เป็ดที่เราไปเก็บกันมาเนี่ยแหละ นี่ฟองใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นวัตถุดิบที่อยู่ในพื้นที่สวนแห่งนี้นั่นเอง ตอนนี้อยากชิมแล้วล่ะค่ะ โอ้โห เยอะไปหมดเลย แล้วก็น่ากินมากด้วย ขอเริ่มเลยแล้วกันนะ มา นี่เลยเริ่มต้นจากไข่พะโล้ก่อนเลยดีกว่า สมกับที่น้องแป้งบอกจริงๆค่ะ คือรสชาติของไข่พะโล้อะอร่อยกลมกล่อมแล้วคือไม่ได้หวานจนเกินไปไม่ได้หวานแหลมนะ แล้วน้องแป้งยังบอกว่าอยากให้ทุกคนที่มาที่นี่ได้มีโอกาสมาชิมนะคะ ต่อด้วยไก่อบโอ่งดีกว่าค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วด้วย อยากบอกว่าน้ำจิ้มแจ่วที่เนี่ยหอมมะนาวมากเลย ส่วนเมนูต่อไปค่ะ โอ้โห เมนูนี้คือแบบแน่นๆเต็มจานเลยนะ ข้าวผัดน้ำพริกปลาทูพอเวลาเมนูอ่ะที่มันเป็นน้ำพริกอ่ะ เราเจอผักสดๆอ่ะ มันอร่อยมากเลยนะ ต่อไปอีกหนึ่งเมนูค่ะ ที่น้องแป้งนำเสนอก็คือ ขนมจีนน้ำยาปลาช่อน กินคู่กับไข่ต้มด้วย ขนมจีนรสชาติดีมากอ่ะ อร่อยทุกเมนูเลยอ่ะทำไมคุณแม่ทำกับข้าวได้อร่อยขนาดนี้ โอ้โห ทุกคนค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยยังมีเมนูให้เลือกอีกเพียบเลย ทั้ง หก เมนูที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้ ขอจัดการให้เรียบก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูส่วนอื่นกันต่อค่ะ เป็นเนื้อเมลอนจ้า หอมเมลอนมากเลยอ่ะ
จบลงอย่างน่าประทับใจกับโครงการ อี แก ที DigiWar ปี เจ็ด สื่อสาร เอส เอ็ม อาร์ อย่างไรให้เป๊ะปัง ซึ่งเป็นปีพิเศษที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือ อี แก ที ได้จับมือกับสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติหรือสทน ปีนี้มีนิสิตนักศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ ร่วมส่งผลงานคลิปวิดีโอสั้น และแผนประชาสัมพันธ์เข้าประกวดมากถึง ห้าสิบ ทีม โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการสื่อสารและวิศวกรรมนิวเคลียร์ร่วมตัดสินคะแนนอย่างเข้มข้นจนได้ทีมที่ชนะรางวัล สำหรับรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมซอดแจ้ง จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีม พี่เบนเบรกไม่อยู่ จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ทีม คอนเทนต์ดิวแวะ จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และรางวัลชมเชยจำนวน สาม ทีม ได้แก่ทีมชุลมุนสไตล์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ทีมอูดคัพ จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และทีมว้าวุ่น จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของ อี แก ที ที่จัดขึ้นต่อเนื่อง เพื่อปลุกพลังความคิดสร้างสรรค์ด้านพลังงาน เรื่องสำคัญที่อยู่รอบตัวในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook DigiWar และ ไลน์ at อี แก ที DigiWar
เป็นยังไงบ้างคะพี่แพรวพอกินอาหารคาวไปแล้ว
โอ้โห อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ นี่คือฝีมือคุณแม่สุดยอดมากเลย เชื่อแล้วว่าทำไมถึงแบบติดใจตั้งแต่ไข่พะโล้ แล้วก็อร่อยจริงๆค่ะทุกคนค่ะ
อ่าส่วนเครื่องดื่มนะหากทานคาวเสร็จแล้วค่ะ จะมีตัว special จะเป็นเรื่องชาค่ะ
อ๋อ
จะมีชาสองตัวแนะนำเป็นตัวเมนูแนะนำที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่ง
นี่ แต่นอกจากเครื่องดื่มแล้วเห็นบอกว่าก็มีเมนูขนมด้วย
ขนมที่นี่จะมีเป็นขนมไทยค่ะ แล้วก็ขนมเค้กถ้าเป็นเค้กค่ะจะเป็นของพี่สาวในหมู่บ้านทำให้ค่ะ ส่วนขนมไทยบางเมนูจะมาจากคุณแม่ส่วนบางเมนูมาจะมาจากคนในชุมชนคุณยายคุณย่าที่เขามีฝีมือก็มาทำให้ชิม
อ๋อ
แล้วก็เอามาลงที่ร้านค่ะ
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ เรียกได้ว่าก็เป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นสู่ชุมชนแถวนี้ได้ด้วยเหมือนกันเนาะโอ้ตรงนี้ยังมีของขายอีกด้วยเหรอคะเนี่ย
ของขายส่วนใหญ่จะมาจากของในฟาร์มเราทั้งหมดค่ะ อันนี้จะเป็นไข่เค็มดองค่ะ ที่พี่แพรวไปเก็บมา
ที่เราไปเก็บมาหรือเปล่า
ใช่ อันนี้ระหว่างจันทร์ถึงศุกร์คุณแม่จะเก็บมาแล้วก็ดองไว้เพื่อจะขายหน้าร้านให้ลูกค้าค่ะ
ว้าว
ส่วนแล้วก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นของในชุมชนเหมือนกันค่ะ
อ่า
จะเป็นกล้วยทับเป็นออร์แกนิก แล้วก็เป็นพวกบาร์ขนมไทย
โอ้ดีจัง นี่อันนี้คือมีของจำหน่ายด้วยเหรอคะ
ใช่คือ คือถ้าหากใครมาบ้านสวนค่ะ อยู่ได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นจริงๆอะพี่แพรว เพราะว่าเอ่อพ่อแม่ก็นั่งกินข้าวไป เด็กๆก็สามารถเลือกซื้อกิจกรรมไปนั่งเพ้นท์ริมคลอง้ได้
โอ
เป็นดินเผาญี่ปุ่น
อ๋อ
ซื้อตรงนี้แล้วเดี๋ยวมีสีให้ฟรีค่ะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะร้อยลูกปัด
ค่ะ
อันนี้แป้งทำเองหมดเลย
น้องแป้งทำเอง
ใช่ ทำเองค่ะ
สร้อยข้อมือต่างๆอันที่น้องแป้งใส่ด้วย
ใช่ เป็นคนชอบใส่ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำ
โอ้
ใส่แบบน่ารักน่ารัก
แล้วก็มีกิจกรรมแบบไปทำวาดรูประบายสีริมคลองได้เนาะ มาแล้วเมนูที่น้องแป้งแนะนำอธิบายอีกทีดีกว่าความพิเศษคืออะไรคะเนี่ย
เมนูขายดีของที่ร้านค่ะ จะเป็นพวกเรื่องชาค่ะ ที่นี่จะเด่นเรื่องชา เพราะว่าเราดิวตรงกับกับโรงบ่มชาเอง เราจะรู้กรรมวิธีว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นตัวใบชาอัสสัมค่ะ กับตัวใบชาจีนที่นำมาปลูกในไทย จะไปบ่มในถังไม้บ่มเพียวๆ ไม่ใส่น้ำตาลตอนบ่มนะ
โอ
เสร็จแล้วก็มาคั่วเพียวๆค่ะ
้
ตอนคั่วก็ไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวไม่ใส่สี ตัวนี้จะหอมมาก แต่ว่า body เขาจะมีขมปลาย
อ่า
ขมปลายเปรี้ยวนิดนึงค่ะ
หรอ
ใช่ อันนี้จะเป็นตัวไม่ใส่สีค่ะ อันนี้จะเป็นใส่นม
ค่ะ โอเค
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวกำไรสุก อันนี้เขาจะเป็นตัวใบชาอัสสัมกับใบชาจีนค่ะ
อ๋อ
บ่มในถังบ่มกับน้ำตาล
อืม
บ่มหนึ่งเดือน แล้วไปคั่วน้ำตาลค่ะ เป็นตัวชาไทยใส่สี แต่ว่าเมนูนี้จะเป็นตัวไม่ใส่นมสำหรับคนรักสุขภาพ จะเป็นใส่มะนาวออร์แกนิกที่เราปลูกเองในสวน
อื
มะนาวแบบปลอดสารใส่กับใบชาตัวพรีเมียมมาเป็นกำไรสุขค่ะ
ม ค่ะ โอ้โหนี่ถือว่าเป็น signature เลยกับอีกอย่างหนึ่งที่แอบเห็นนะคะหน้าตาดีมากเลยคืออันนี้
ใช่ เค้กเมลอนค่ะ เค้กเมลอนจะมีเป็นตัวเดียวค่ะ
อืม
ของในตู้ที่จะเป็นครีมสด แต่เค้กที่นี่ทุกตัวทุกชิ้นเป็นตัวไม่ใส่วัตถุกันเสียค่ะ
อ๋อ อ่า
เราอยากให้ลูกค้าได้ทานของที่เราทำสดๆ ไม่มีค้างคืน ทำเสร็จปุ๊บลงตู้ตอนเช้าจะลงแค่รอบเดียว
ค่ะ ที่เราเห็นเป็นนี่สีส้มกับสีเขียวข้างล่างนี่คือเป็นผล่
ใช
เมลอนสดๆเลย
ใช่แล้วค่ะ ข้างบนก็แต่งหน้าด้วยเมลอนค่ะ
เดี๋ยวมาชิมเมนู signature ดีกว่าค่ะกำไรสุกน้องแป้งบอกว่าก่อนจะดื่มต้องคนก่อนนะคะเพราะว่าเขามี layer อยู่ด้านล่างจะเป็นน้ำมะนาว อืมเปรี้ยวๆแล้วก็หอมกลิ่นชามาก อืมหอมเมลอนมากเลยอ่ะ เป็นเนื้อเมลอนจ้า น้องแป้งคะพี่แพรวมาที่นี่วันนี้นะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้มาแค่คาเฟ่อะแต่มันเติมเต็มในหลายๆสิ่งจริงๆในมุมของคาเฟ่เมนูเครื่องดื่มเมนูอาหารทุกอย่างตอบโจทย์อร่อยทุกเมนูแต่ว่าเราได้เจอกับธรรมชาติได้เจอกับเล้าไก่ที่มันเป็นต้นกำเนิดของวัตถุดิบต่างๆที่เรานำมาปรุงอาหารในวันนี้ที่นี่คือตอบโจทย์ได้ทุกมุมแล้วก็มีความสุขจริงๆในการมาที่นี่แต่ถ้าเกิดถามถึงในมุมน้องแป้งของคนที่ทำให้มันเกิดที่นี่ขึ้นมาตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้รู้สึกยังไงบ้างเติมเต็มความสุขของเราได้มากน้อยแค่ไหนคะ
อืม ความจริงตรงนี้มันมันให้ความสุขนะมันให้กำไรเราตั้งแต่เส้นทางกว่าจะมาเปิดคาเฟ่อะค่ะ เราโชคดีที่เราได้โฟกัสมันระหว่างทาง
อื
ไปด้วย
ม
มันมีความสุขที่ได้เห็นต้นไม้เราเติบโต ให้เป็นเหมือนแนวทางเป็นเหมือนสมุดเล่มนึงเล็กๆ ให้กับคนที่เข้ามาได้ได้เรียนรู้พื้นที่เกษตรอะค่ะ แล้วก็อยากจะทำให้ให้ได้ขายอาหาร ให้คุณแม่มีรายได้ ให้ชุมชนอยู่ด้วยกันได้เนี่ยค่ะ
อืม
เราอยู่ตรงนี้เรารู้สึกว่ามันได้ตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่าง ตอนนี้เราอายุเพียงแค่สามสิบอะเรามีแรงทำ
อืม
ถ้าหากวันหนึ่งเราเกษียณเขาจะใหญ่ขนาดไหน เขาจะเติบโตขนาดไหน เขาจะฟูเต็มพื้นที่มันคือความสุข เราได้มีของที่มันปลอดสารให้กับแม่ได้กินทุกวัน
ค่ะอือ
แม่ก็เก็บผักเล็กๆน้อยๆ เอาไปขายไปคุยกับคนที่ตลาด ได้แบ่งปันของที่มันปลอดสารให้กับเพื่อนเขาได้กินอย่างเงี้ยค่ะ มันถือว่าเป็นกำไรสุขจริงๆกับสมชื่อบ้านที่เราตั้งมันเอาไว้เลยอะค่ะ
อืมเหมือนเป็นการทำเพื่อครอบครัวด้วยอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีพื้นที่ตรงนี้คุณแม่ก็อาจจะอยู่บ้านคนเดียวเหงาๆก็ได้แต่ว่าทุกวันนี้คือจันทร์ถึงศุกร์คุณแม่ก็มีกิจกรรมทำพอเสาร์อาทิตย์ก็ยังได้ทำอาหารอร่อยๆมาเสิร์ฟลูกค้าอีกด้วยถือว่าเป็นบ้านสวนที่ไม่ใช่แค่เจ้าของเองแต่คนที่มาก็รับรู้สิ่งนี้ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากมาที่นี่ค่ะให้น้องแป้งบอกพิกัดหน่อยดีกว่าหรือว่าไปติดตามทางไหนได้บ้างคะ
ได้เลยค่ะ เข้าไปที่เพจ Facebook บ้านสวนกำไรสุขค่ะ เพจ Facebook เองก็จะเป็นวันเปิดปิดร้าน วันเปิดปิดร้านทำอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็เมนูใหม่ๆค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ TikTok ก็บ้านสวนกำไรสุขเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าหากใครติดตามใน TikTok ก็จะเห็นแป้งทำเกษตรเองกับว่าบ้านทำอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
แต่ว่าที่นี่เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะกี่โมงถึงกี่โมงนะคะน้องแป้ง
เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นเท่านั้นค่ะ
อาเพราะฉะนั้นอย่ามาผิดวันนะวันธรรมดาน้องแป้งจะต้องมีไปทำหน้าที่อื่นๆนะคะวันนี้ค่ะพี่พอรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มาที่นี่ขอบคุณน้องแป้งมากๆเลยนะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ทุกคนคะวันนี้นะคะที่เราได้มาที่นี่นะพอรู้สึกได้เลยว่าน้องแป้งเองเนี่ยตั้งใจที่จะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมามากๆเลยแล้วที่สำคัญสิ่งที่น้องแป้งได้รับกลับไปไม่ใช่แค่ความสุขของตัวเองเพียงอย่างเดียวแต่สามารถส่งต่อสร้างความสุขความรักความผูกพันให้เกิดขึ้นในครอบครัวได้มากขึ้นอีกด้วยแล้วที่สำคัญยังส่งต่อทั้งความสุขและก็กำไรให้กับชุมชนรวมไปถึงทุกคนที่มาที่นี่นะคะได้ทั้งกินอาหารอร่อยได้ทั้งเสพบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ได้เจอกับเจ้าของที่น่ารักแบบนี้เพราะฉะนั้นเพราะเชื่อว่าใครมาที่นี่ก็จะมีความสุขเหมือนกับชื่อเลยบ้านสวนกำไรสุขนั่นเองค่ะแล้วถ้าหากว่าใครชมไม่ทันตั้งแต่ต้นนะคะไม่เป็นไรเลยค่ะไปชมย้อนหลังกันได้ที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางและกลับมาพบกันใหม่ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะวันนี้ไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย
The Destination.